มาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทางสวทบุรีรัมย์ของเราก็ได้ถ่ายทอดเสียงกันไปแล้วนะคะกับการสรุปนะคะในส่วนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะในห้วง10วันอันตรายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟังซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย ก็รวม10วันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่จังหวัดบุรีรัมย์เกิดเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย3ครั้งบาดเจ็บ2คนเสียชีวิต1รายนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาที่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานนำคณะกรรมการศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 จังหวัดบุรีรัมย์ประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนตลอดทั้งปีที่มีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมค่ะเพื่อที่จะสรุปผลการดำเนินงานการอำนวยความสะดวกป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะที่ทุกฝ่ายเนี่ยก็ร่วมกันดำเนินการก่อนที่จะมีการหารือแล้วก็สรุปผลการทำงานของจังหวัดบุรีรัมย์โดยตลอด 10 วันอันตรายศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยได้มีการรายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนนะคะรวมทั้งสิ้น3ครั้งค่ะเป็นพื้นที่อำเภอปะคำ1ครั้งเฉลิมพระเกียรติ1ครั้งบ้านใหม่ชัยพจน์1ครั้งซึ่งเป็นถนนสายหลักของกรมทางหลวงนะคะแบ่งเป็นทางตรง2ครั้งแล้วก็ทางแยก1ครั้งโดยมีผู้บาดเจ็บเป็นชายเนี่ย2คนในเฉลิมพระเกียรติแล้วก็บ้านใหม่ชัยพจน์ขณะเดียวกันก็มีผู้เสียชีวิต1รายเป็นหญิงในพื้นที่อำเภอปะคำสำหรับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุการลงพื้นที่สอบสวนส่วนใหญ่พบว่ามีทัศนวิสัยไม่ดีค่ะแล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดรองลงมาก็เป็นการขับรถตัดหน้ากระชั้นชิดแล้วก็มีการดื่มแล้วขับโดย ยานพาหนะนะคะที่เกิดอุบัติเหตุก็จะมีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถปิกอัพแล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้มีการเสียสละเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวมาปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วยจนเป็นไปตามแผนงานที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้ตั้งไว้จะลดอุบัติเหตุให้ได้ 5% จากสถิติย้อนหลัง3ปีก็คือต้องมีอุบัติเหตุไม่เกิน9ครั้งบาดเจ็บไม่เกิน18รายแล้วก็เสียชีวิตไม่เกิน2รายนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นสรุปผล อุบัติเหตุในช่วง10วันอันตรายช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาให้พี่น้องเราได้ทราบในส่วนของสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ